ครับเป็นต่อไปก็เป็นบทที่2นะครับ การประกอบการเย็บประกอบตัววัวนะครับ ตัวน้องวัวนะครับ เราจะเย็บประกอบชิ้นส่วน ทั้งหมดนะครับเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ3ส่วนนะครับก็จะมีอยู่3ชิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ปักให้เสร็จนะครับ ปักให้เสร็จให้หมดนะครับ นี่นะครับ ตรงข้างหน้าด้วยนะครับ เราต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นหูใบหูนะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วเย็บสอย นะครับ เย็บสอยตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ นำชิ้นส่วนตรงนี้มาวัดนะครับ พับครึ่งแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ลองใช้มือนิ้วมือสอดดูนะครับ ว่าครึ่งกลางอยู่ตรงไหน เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้นำ หูใบหูมาติดลักษณะนี้ นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็สอย สองด้าน ยึดเลยนะครับ ครับเราใช้เข็มใช้ได้นะครับ สอยตรงนี้นะครับ สอดได้เข้าไปนะครับ สอดเข็มเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะครับ ซ่อนปมข้างในนะครับ จากนั้นก็สอยซ่อนแบบตรงนี้เลยนะครับ สอยธรรมดานะครับ เพราะส่วนนี้ก็จะอยู่ข้างในนะครับ สอยยึดเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้ามานะครับ สอดมาฝั่งนี้เลยนะครับ นะครับ ก็สอยอีกด้านหนึ่ง สอยเหมือนกันเลยนะครับ ขั้นตอนการประกอบไม่ยากนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มัดเลยนะครับ เข็มสุดท้ายก็มัดเลยนะครับ ครับ ยึดไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับ เราจะพับมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาจัดหูที่หลังอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำเขา นะครับก็นำเขาตัวนี้มาวาง แบบนี้เลย นะครับลองพับดูนะครับว่าอยู่ในระดับไหน จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ จะสอยยึดติด นิดหน่อยนะครับสอยแบบหูไปหูเมื่อกี้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับไม่งงนะครับก็สอยตรงนี้ ยึดสองด้าน นะครับ ครับสอยยึดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวจะไม่สวยนะครับเพราะว่าตัวนี้ ส่วนนี้เราถูกบังอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ นะครับก็มานำมาจัดทีหลังได้ไปหู ดึงได้นะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นก็ สอยยึดตรงนี้เลยนะครับยึดเล็กๆตรงนี้แบบนี้ นะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็มาสอยยึดตรงนี้ซะนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากสอยเสร็จเรียบร้อยนะครับยึดเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการประกอบนะครับเรายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาเย็บยึดตรงนี้นะครับ ใครจะยึดก็ได้ไม่ยึดก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อให้ จะได้ไม่หลุดนะครับ ก็ควรจะเย็บนะครับเย็บซ่อนตรงนี้นะครับแบบนี้เห็นไหมครับ พอเราเย็บยึดเนี่ยตรงนี้ นะครับก็จะกระชับขึ้นนะครับ เราจะเริ่มเย็บจากตรงนี้นะครับ ไปจนถึงข้างหลังนะครับ สอยซ่อนไปเลยนะครับ ครับเราจะเริ่มสอยนะครับสอยยึดตั้งแต่ ส่วนที่เป็นเขานะครับกับหัวนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มสอยจากตรงนี้นะครับ ซ่อนไปเลยนะครับซ่อนเข็มไปเลย แบบนี้นะครับจากนั้นก็สอย ยึดแบบนี้นะครับ จนรอบเขานะครับ นะครับ ค่อยๆสอยนะครับ ครับแบบนี้เลยนะครับให้มันสิ้นสุดตรงส่วนที่เป็นใบหูนะครับ ครับแค่นี้นะครับ ครับจากนั้นก็มัดได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับก็จะถูกยึดแบบนี้เลยนะครับแทนที่จะ โบโบแบบนี้ก็จะเรียบร้อยขึ้น นะครับจนถึงข้างหลัง ครับทำเหมือนกันเลยนะครับก็ รอบเหมือนกันทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ครับอีกด้านหนึ่งนะครับเรามาเริ่มจากด้านหลังนะครับจะได้สะดวกในการเย็บนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับซ่อนได้ก่อน นะครับก็เริ่มจากใบหู ครับ แบบนี้นะครับก็รอบเลยนะครับจนถึง ส่วนที่เป็นเข่ากับใบหน้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ เรียบร้อยขึ้นนะครับ แน่นขึ้นนะครับแบบนี้ จบเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หมอนเข็มนะครับ ใครจะทำเป็น งานอื่นนะครับ หมายถึงว่าเอาไปใช้อย่างอื่น เราสามารถทำเป็นพวงกุญแจได้นะครับ ก็ทำใส่ห่วงกุญแจนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ทำกุญแจได้เลยนะครับ